บันเทิงมื้อเที่ยง
อ้าวบันเทิงมื้อเที่ยงค่ะมาเมากันให้ปากแตกกันดีกว่า
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าสามารถชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะ
ครับ
ผ่าน
จ้า
YouTube สบายดีทีวี Official
ใช่แล้วครับผมนะฮะเข้าไปดูกันได้เลยนะครับแล้วก็ทักทายด้วยใครที่ดูผ่าน youtube.com/sabaideeofficial ตอนนี้นะครับ
ค่ะและช่วงนี้นะคะ ช่วงเมาท์ปากแตก เอ้ยจ้าจ้าจ้า
เมาข่าวกันดีกว่านะครับผมนะฮะมาริอา มาเรอนะฮะ
เมาเรอ
ชายเสียใจมากมาริโอบอกเสียใจหลายพี่ชายใช้สารเสพติด
ค่ะ โอ้เจอแบบกัญชาในรถ
ใช่เจอกัญชัย
ถูก กัญชา
กัญชา
นะถูกจับความเร็วอีกนะคะ
ครับแหกด่านอีก
โอ้ร้อนไปถึงน้องอย่างมาริโอซึ่งเป็นนักแสดงชื่อดังด้วย
ครับผม
จะเสียชื่อไหมนะ
ต้องไปถามมาริโอดูว่าเขามีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะ
ทราบข่าวแล้วครับก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นในข่าวแล้วครับก็เป็น เหมือนสิ่งที่พี่โอเขาได้ทำผิดพลาดไปอะไรเงี้ยครับก็ตกใจนะครับยอมรับว่าตกใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบเสียใจที่แบบมันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับได้คุยกันครับได้คุยกันแล้ว ก็พยายาม คุยกับพี่ครับแล้วก็แบบให้กำลังใจกันเพราะว่าผมก็บอกพี่ว่าเราคนเราก็มีสิทธิ์ที่เราจะทำผิดพลาดอะไรเงี้ยแต่ก็อยู่ที่ว่าเรา จะเปลี่ยนตัวเองกลับมาให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับเขาก็ขอโทษโอ้ครับเขาก็บอกว่าเขาเสียใจในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดลงไปอะไรเงี้ยจะกระทบตัวโอ้ไหมก็จริงๆแล้วก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวครับแต่ว่าคือแต่ใช่ไม่ได้โดยตรงแต่ว่าคือเขาก็เป็นพี่ชายโอ้ ก็ต้องคุยกับเขาอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ มันเกิดขึ้นนะครับผม
สงสัยบ้างไหมโอ้ว่าเขาอาจจะพัวพันกับ
คือ แต่หงิดไหมผมไม่ทราบอะครับขั้นตอนนี้โอ้ขอไม่พูดถึงดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเหมือนขั้นตอนผู้ใหญ่เขาจัดการอะไรเงี้ยครับเรื่องโทษหรือเรื่องอะไรในชั้นศาลอะไรเงี้ยโอ้ว่าก็พี่โอก็ต้องจัดการต่อไปครับ
อ๋อจากการดูข่าวนี้เราไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วมาริโอเนี่ยเป็นคนอีสานไม่ใช่ลูกครึ่งแต่อย่างใด
ทำไมอ่ะ
ก็คือเขาพูดสิโอโอโออ่ะโอโออ่ะ
โอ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 ตึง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 เนี่ยโอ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 
<laughs> ใช่โอ โอโอ
โอโอ
โอโอ เนี่ย
อ๋อเป็นอย่างนั้น
เป็นชาวอีสาน
ไอชอบหมอลำ
ใช่โอ โอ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 
ฮะ
โอ
โอไฮโอเออ อ๋อโอเป็นคนโอไฮโอย่ะเขาบอกโอไฮโอเป็นคนโอไฮโอ
โอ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 
เออโอไฮโอไฮโอไฮโอเนี่ยเป็นคนโอไฮโอ
เออโอไฮโอ
โอ้
โอไฮโอรัฐแคลิฟอร์เนียว้าว ปิดไปละ
ฮะ ฮะ
ไปข่าวจะไปก่อนเลยกันเลยฮะ
ไอ้หนูก็ส่งมุกมาไอ้นี่ก็ส่งมุกมาฮ่า
<laughs> นิชาครับ
อย่างนี้ดาวก็ตายสิคะ
เออ
ดาวเป็นลูคีเมีย <laughs> อีกหนึ่งข่าวดีกว่าอีกหนึ่งข่าวดีกว่า ณิชา
นิชา
นางเอกดาวรุ่งช่อง 3 นะคะ
<coughs> เขาดูใจกับน้องไอติมนะฮะ
โอ้ยนี่เขาเปิดเผยรูปภาพถ่ายคู่ลง Instagram เป็นเรื่องเป็นราว
น้องไอติมหล่อกว่าคุณอาอีกโอ้
อ๋อ อ่ะ น้องไอติมเนี่ยเป็นหลานชายคุณอภิสิทธิ์นะ ถามต้องไปถามน้องเขาค่ะว่าคบหาดูใจกันจริงหรือเปล่าหรือแค่เพื่อนค่ะ
ครับ นี่ อ๋อน้องไอติมด้วยเหรอ
ก็ไม่ได้เรียกว่าเปิดตัวนะคะ เพราะว่าณิชาก็ลงรูปใน Instagram ตามปกติเลย
ไปรู้จักกันได้ยังไง
เคยไปถ่ายแบบเซตเดียวกันค่ะ ก็เลยรู้จักกัน สถานะยังไม่ขอพูดถึงดีกว่าค่ะ ก็พิเศษไหมก็ จะพิเศษไหมก็สนิทนะคะ คือณิชาก็ไม่ได้อยากปกปิดนะคะ คือเรามีอะไรเราเป็นยังไงเราก็บริสุทธิ์ใจที่จะเปิดให้ทุกคนรับรู้เพราะแล้วก็ณิชา รู้จักกับพี่ติมหรือว่าครอบครัวพี่ติมณิชาก็อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
คนก็มองว่าเราเด็กไปหรือเปล่ากับการที่จะออกมาพูดว่าเอ้ยมีแฟนมีคน
คือ ณิชาไม่ได้พูดถึงสถานะนะคะ แต่ว่าคือเราก็รู้จักกัน แต่ว่า เราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะเราไม่ได้แบบรีบทำนู่นทำนี่หรือว่า ไม่ได้อยู่ในสายตาของใคร แต่เราเปิดให้ทุกคนรับรู้แล้วเราก็อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ด้วย
ถ้าพี่เขากลับไปแล้วเรื่องระยะทางจะเป็นปัญหา
ก็ไม่นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมันมีอะไรเราก็คุยกันได้เนาะ
น้องณิชานะฮะ
อือหือ ก็ดูใจ
ดูใจ
แต่ไม่ได้ใช้คำว่าแฟนคบหาดูใจกันไป
อยู่ ใช่อย่างเด็ก ครับ
นะคะเอาเมาส์ข่าวกันนะคะก็สามารถดูข่าวย้อนหลังได้นะคะทาง
ครับ
YouTube ค่ะสบายดีทีวี Official กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ตั้มกวางพร้อมเสิร์ฟข่าวเสมอๆในบันเทิงมื้อเที่ยงจ้ะ
ครับถ้าใครพลาดก็ไปดูได้ผ่าน YouTube ของเรานะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเรามีผู้โชคดีที่ได้รับโทรศัพท์ครับผมนะฮะ iPhone 5s นะครับที่เราแจกกันอยู่ตลอดเวลาเลยนี่แหละนะครับผมวันนี้เขาเดินทางมารับนะฮะเขาเป็นคนต่างประเทศเหมือนกันเป็นคนต่างประเทศเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเขาจะมารับสดๆที่นี่เลยนะฮะ
ค่ะ อือหือ เป็นคนต่างประเทศด้วย ค่ะ
ขอเชิญมา
อ่า มา
มาเล
Hi
ย
Hi
Hi ไป
Nice to meet you
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
อินบ้าไหวไหม ชื่ออะไรคะ
ชื่อนฤมลค่ะ
นามสกุล
เมืองชาวนาค่ะ
อยู่แฉ่งค่ะอ๋อไม่ใช่
อะไรนะลูก
เมืองชาวนา
เมืองชาวนา
อยู่อยุธยาเหรอ
อยู่พิษณุโลกค่ะ
อ๋อ
อ้าวทำไมอยู่พิษณุโลกนี่มันนามสกุลเมืองชาวนาอยุธยา
<laughs> เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์เอ๊ะแล้วเมืองชาวนาอยู่แถวไหนวะ
มาเล่า <laughs> เมืองอยุธยาทำนากันเยอะ
อ๋อ อ่ะส่ง SMS มาเยอะไหมคะ
ก็เยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะเหมือนกันกี่ข้อความลูก
อืม
10ข้อความค่ะ
อุ้ยก็เยอะนะ
โอ้10ข้อความเอง
แต่ว่าเห็นว่าส่งช่วงพิเศษ
อ่า
ค่ะ
เป็นช่วงคะแนนพิเศษเหรอ
คะแนนคูณ2ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ double point double point มีในรายการเราไง
เออ ใช่ วันนี้ก็รับไปเลยนะคะ iPhone 5s ของแท้จากเซินเจิ้นนะ
เอ้ยของจริง ของจริง
เอาเหรอ
ของจริง
เอาเหรอพี่นึกว่าไปซื้อจากช็อปเซินเจิ้น
ใครจะไปใช้ก๊อปเกรดเอเหมือนแก
เออ
นี่เขาแจกจริงๆ iPhone 5s เลย
อ่า เออ
นี่ยังซีลมาเลยยังไม่ได้แกะยังไม่ได้อะไรเลยน่ะ
ใช สนใจขายต่อพี่ไหมอ่ะพี่ให้ถูกกว่าตู้อีกเร็ว
ขายต่อไหมลูก น้องไม่ขายเขาเอาไปใช
อ๋อเออ
้ นะ คุยอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าเราส่งจริงได้รับจริงอย่างนี้เชิญชวนเขามาเล่น
ถ้าใครอยากได้ iPhone นะคะ ก็เชิญส่ง SMS มาร่วมรายการนะคะ
อ่าโดยเฉพาะช่วงรายการอะไรคะ
โดยเฉพาะช่วงรายการคะแนนคูณ2ค่ะ
ค่ะอ่า
บันเทิงมื้อเที่ยง
เออ
รู้จักพูด
เออเข้าใจดีอ่ะ
เข้าใจพูดอันนี้แจกอะไร iPhone 5s
อ่า
ส่งจริงแจกจริง
เออ
บันเทิงมื้อเที่ยง